बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। संघं
ทำไมสัญญาณอ่อนอ่ะ ไม่ได้เสีย
शरणं
เราบันทึกแล้ว
गच्छामि।
โอเค ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทย ทั่วไทยทั่วโลกที่ติดตามผมอยู่ในขณะนี้ทุกท่านนะครับ ผมทนายโสนิสุวรรณีวันนี้ ได้เป็นวาระที่ผมเห็นสมควรที่จะ นำเรื่อง นะครับ ที่อยู่ในความสนใจของพี่น้องชาวไทยพุทธทั่วไทยทั่วโลก นะครับ ถือว่าได้มาทำบุญร่วมกันก็คือพูดเรื่องของ กระบวนการทางสังคมกระบวนการทางกฎหมาย นะครับ ในการ ลงโทษ บุคคลที่กระทำความผิดเช่นกระบวนการหมอปลา ก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณอย่างจริงใจนะครับ ในฐานะ ชาวไทยพุทธ ที่ เชื่อมั่นในคุณพระพุทธเจ้า พระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ และเชื่อมั่นใน นะครับพระภิกษุสงฆ์ ที่ถือบวชเข้ามา และก็เพื่อที่จะได้เรียนรู้พระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ โดยเฉพาะหลัก หัวใจใหญ่ก็คืออริยมรรคมีองค์8ประการอริยสัจ4นะครับแล้ว นะฮะเป็นพระภิกษุสงฆ์ที่ดีเป็นพระรัตนตรัยที่ดี ได้เป็นเนื้อนาบุญให้กับพี่น้องชาวไทยของเราได้ทำบุญครับ นะครับได้ตื่นตัวกันขึ้นมาเพื่อปกป้อง นะครับไม่เพียงแต่พระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ นะเช่นหลวงปู่แสงญาณวโรเท่านั้น นะแต่จิตวิญญาณก็คือการปกป้อง พระรัตนตรัย ดังที่ผมนำเรียนนะครับว่าชาวพุทธของเราเนี่ยพุทธจริงๆนะครับ ไม่ใช่พุทธแต่ทะเบียนบ้านพุทธแต่ชื่อ ถามหาศีลตัวหนึ่งไม่มี ไม่เข้าใจไม่ได้เรียนรู้ นะฮะไม่ได้เปิดใจที่จะเรียนรู้คุณวิเศษในพระพุทธศาสนา แล้วก็อ้างว่าเป็นชาวพุทธ นะครับ ชาวพุทธได้มาปกป้อง พระรัตนตรัย นะปกป้องพระภิกษุ อยู่ในประเทศไทยอยู่ในขณะนี้ ที่ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบนะครับ และแน่นอนครับเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมมาก นะในฐานะนักกฎหมายอย่างผม ถึงการออกมานะฮะขับเคลื่อนอาสาที่จะ ปกป้องพระพุทธศาสนาด้วยหลักกฎหมายของ ทนายความที่มีอยู่ที่เรารับทราบกันอยู่ในบ้านเมืองของเราตอนนี้เป็นการตื่นตัวของนักกฎหมาย นะครับผมเองได้เริ่มก่อตั้ง นักกฎหมายทนายชาวพุทธกันขึ้นมาเนี่ย ยังไม่ถึง6 เดือนเลยก็มีการตื่นตัวเรื่องนี้ผมต้องกราบขอบพระคุณจริงๆนะครับ ถึงบทบาทหน้าที่ของนักกฎหมาย เคยนำเรียนในคลิปที่แล้วว่า บ้านเมืองของเราเนี่ยนะฮะประชาชนจะอ่อนแอ แค่ไหนก็ตามนักกฎหมายอย่ามาอ่อนแอ อ่อนแอทั้งความรู้อ่อนแอทั้งคุณธรรม นะครับ พี่น้องชาวไทยที่รักและเคารพครับ ก็วันนี้ นะเป็นวันที่ ในฐานะชาวพุทธของเราเนี่ยก็เป็นที่รู้กันว่าพระสายปฏิบัติหรือว่าชาวพุทธของเราเนี่ยอโหสิกรรมเนี่ย อภัยทานเนี่ย เป็นหลักใหญ่อยู่แล้ว นะฮะ อภัยให้แม้กระทั่งคนที่ทำร้ายตัวเอง นะครับ ขออภัยนะครับ ใครได้สนใจเรื่องพระเทวทัต พุทธองค์ท่านเมตตา เทวทัตเนี่ย ส่งสมคบกับพระเจ้าอาชาติศัตรูส่ง ช้างนาราคีรีง นะครับไปฆ่าพระพุทธองค์ นะฮะด้วยบารมีธรรมของพระพุทธองค์ ทำอะไรท่านไม่ได้ท่านอโหสิกรรม อภัยทาน ให้นายขมังธนู นะฮะถ้าเป็นบ้านเราสมัยนี้ก็คือใช้ปืนยิงมางั้นเถอะครับ นะปืนก็กลายเป็นดอกไม้ ทำอะไรท่านไม่ได้ สุดท้ายแล้วก็ลงมือเองเห็นไหมครับ ชาวพุทธของเราถือพระพุทธองค์เป็นตัวอย่างอยู่แล้ว พี่น้องที่รักและเคารพครับนั่นคือการเข้าถึงพระพุทธองค์เพราะฉะนั้นชาวพุทธของเรานี่ไปที่ไหนจึงไม่มีภัยที่นั่น นี่ของจริงนะครับ จึงไม่สถานการณ์โลกใบนี้ศาสนาพุทธของเราจึงเป็นศาสนาที่ได้รับการตอบสนองทั่วโลกเพราะเป็นศาสนาที่ตอบสนองต่อสันติภาพจริงๆ ที่พูดอย่างนี้ไม่ได้ข่มศาสนาอื่นนะครับโปรดเข้าใจ พี่น้องที่รักและเคารพครับ พี่น้องชาวไทยพุทธที่รักและเคารพครับ เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยการกระทำที่มันเป็นการก้าวล่วง สิทธิส่วนบุคคลของหมอปลาและคณะเนี่ย ในทางกฎหมายแล้วก็ถือว่าอภัยกัน หมายความว่าเอาผิดเขาไม่ได้ นะครับ แต่การกระทำของคณะหมอปลาเนี่ยกฎหมายไทยของเราเนี่ย ยังมีพระราชบัญญัติในการคุ้มครองพระพุทธศาสนาอยู่นะครับ นะ ตรงนี้เนี่ย เขาเรียกว่าพระราชบัญญัติ สงฆ์ปี 2505 นะครับพี่น้องที่รักและเคารพครับ อยู่ในมือผมนี่แหละครับ เนี่ยอยู่ในมือผมเนี่ยพรบเขาเรียกว่าเป็นความผิดที่ได้กระทำต่อสถาบันสงฆ์ และเป็นความผิดที่ได้กระทำต่อสังคมในเรื่องของการนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ เป็นความผิดในการปกป้องเป็นกฎหมายปกป้องสังคม ไม่ให้สังคมเนี่ยถูกชี้นำด้วยกระบวนการทำขาวให้เป็นดำทำดำให้เป็นขาวโดยใช้ระบบสื่อสารมวลชนของเรานี่แหละครับ นี่ก็เรียกว่าความผิดที่เกิดขึ้นตามพรบคอมพิวเตอร์ รบกวนพี่น้องชาวไทยที่ฟังรายการผม วันนี้ ผมจะพูดเป็นคลิปสุดท้ายเรื่องนี้เพื่อให้พี่น้องชาวไทยของเราได้มีความรู้เรื่องกฎหมายกัน นะฮะในเวลาอันรวดเร็วครับวิกฤตการณ์ของหมอปลางวดเนี่ย การกระทำของคณะหมอปลางวดนี้เนี่ย นะฮะตามกฎหมายแล้วเนี่ย นะครับเป็นการกระทำความผิด ต่อชื่อเสียง เป็นการดูหมิ่นด้วยการโฆษณานี่มีในกฎหมายอาญามาตรา 328 นะครับ อันนี้จำคุกไม่เกิน2 ปีปรับไม่เกิน 200,000 ครับ และความผิดต่อเสรีภาพ ก็คือข่มขืนใจ ให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งจำนนหรือจำยอม ต่อการกระทำของตนเอง นะครับมาตรา309ครับ และการกระทำนี้มากกว่า5คนด้วยการกระทำตรงเนี้ย มีลักษณะการอ้างอำนาจข้างนอก เช่น อ้างอำนาจที่มีอยู่จริงหรือไม่มีอยู่จริงก็ไม่รู้หรอกว่าอ้างอำนาจว่าเป็นคนที่สำคัญเป็นคนของนักการเมือง เป็นคนของข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ เป็นของผู้มีอำนาจอิทธิพลจะมีอยู่จริงหรือไม่มีอยู่จริงนั่นเขาเรียกว่าความผิดฐานอั้งยี่และซ่องโจรครับ พี่น้องผู้ฟังรายการที่รักและเคารพครับ นะ อันนี้ก็อยู่ในมาตรา309นะ อันนี้ศาล อัตราโทษวันนี้เรามาดูกัน ตั้งแต่1 ปีถึง7 ปีครับ ปรับนี่ 140,000 บาท 240,000 บาท นะครับ และนั่นเป็นความผิดส่วนบุคคลนะครับ อันนี้ ความผิดต่อสถานที่ บุกเข้าไปค้นในกุฏิศาลาวิหารเนี่ยโดยไม่มีหมายค้นนี่ก็โดนอีกนะครับ พี่น้องที่รักและเคารพครับ ตอนนี้เนี่ยนำเรียนนะครับว่า เมื่อพระอริยสงฆ์อย่างเช่น หลวงปู่แสงท่าน อโหสิกรรมนี่ก็ในทางกฎหมายก็ถือว่า ได้ยอมความไปแล้ว นะครับเป็นความผิดที่ไม่สามารถที่จะยกขึ้นมานะครับฟ้องร้องต่อศาลได้ทนายความเองก็ ไม่มีสิทธิ์ หมดอำนาจ ตามกฎหมายที่จะเข้าไปเป็นทนายความ นะครับในการที่จะปกป้อง นะสิทธิชื่อเสียงและเสรีภาพ นะครับ แต่ดังที่ผมนำเรียนอีกครั้งหนึ่งแล้วครับว่า ลักษณะกระบวนการอย่างหมอปลาเนี่ย เขาเรียกว่าสร้างหลักฐานเทียมสร้างหลักฐานเท็จ เพื่อนำหลักฐานตัวเนี้ยออกสู่สาธารณะทำให้เกิดความเสียหายนะครับ แก่สังคมชาวพระ นะครับสังคมพระพุทธศาสนา พรบคอมพิวเตอร์ตัวเนี้ย นะปี 2560 เนี่ย นะออกมาในสมัยนายประยุทธ์ นะครับมาตรา 14 เนี่ย เขาเขียนว่ายังไงผู้ฟังรายการผมรบกวนเวลานิดเดียวเราจะได้มีความรู้ร่วมกัน จะได้เป็นนักกฎหมายร่วมกันทั้งประเทศใครก็ตามที่ฟังรายการผม ผู้ใดโดยทุจริตโดยล่อลวง นำเข้าข้อมูลสู่ระบบคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอม ไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน นะหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่จะทำให้เกิดความเสียหายต่อประชาชน อย่างนี้แหละครับโทษหนักเลยครับกฎหมายเขียนไว้5 ปีครับ เพราะฉะนั้น พี่น้องที่ ติดตามที่ส่งข่าวสารในระบบคอมพิวเตอร์ พึงระวังเรื่องนี้ นะครับ ถือว่าเป็นกฎหมายที่ออกมาปกป้องสังคม นะครับไม่ให้สังคมเนี่ย นะครับเป็นไปตามคณะบุคคล ที่เอาข้อมูลผ่านสื่อทั้งหลายที่จะทำให้ขาวเป็นดำหรือทำดำให้เป็นขาว นะครับ อย่างเช่นกรณีขออนุญาตยกนิดเดียวครับ ถ้าหาก จับไม่ได้ไล่ไม่ทันเนี่ยหรือว่าไม่ได้มีการรับสารภาพจากผู้กระทำความผิดเนี่ย พระอริยะของเราในแผ่นดินไทยของเราเนี่ย ก็จะกลายเป็นอลัชชีทันทีเลยนะฮะ เห็นขาวเป็นดำหรือยังผู้ฟังรายการ เพราะฉะนั้นกฎหมายฉบับนี้เนี่ยจึงจำเป็นจะต้องเมื่อถึงคราวผู้กระทำความผิดต้องออกมาเพื่อปกป้องสังคมของเราเอาไว้ และพรบสงฆ์ ปี 2505 แก้ไขเพิ่มเติม ปี 2535 มีอยู่ 44 มาตราครับมาตราสุดท้ายบอกไว้เลยครับ ผู้ใดใส่ความคณะสงฆ์ นะฮะ โดยอาจจะก่อให้เกิดความเสื่อม เสียหรือความแตกแยก ในหมู่สถาบันสงฆ์เนี่ย จำคุกไม่เกิน1 ปีครับอันนี้โทษน้อยที่สุด ปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ พี่น้องที่รักและเคารพครับ อันนี้เป็นการออกกฎหมายมาไว้เพื่อป้องกัน สถาบันสงฆ์ ตอนนี้เนี่ย หมอปลาเองเนี่ย นะครับหรือใครก็ตามครับถ้ามีลักษณะพฤติกรรมอย่างนี้ ทั้งสองพระราชบัญญัตินี้เขาจัดว่าเป็นเรื่องความผิดต่อสังคม เป็นความผิดต่ออาญาแผ่นดิน จะต้องให้ตำรวจเข้าไปดำเนินคดีเป็นหน้าที่ของตำรวจ ให้อัยการเป็นทนายความแทนคนทั้งแผ่นดิน ทนายความ ไม่สามารถที่จะเข้าไป ดำเนินการได้ตามกฎหมาย ในคดีอาญาความแผ่นดินในกรณีอย่างนี้นะครับ แต่ทนายความเองสามารถที่จะนำเรื่องหรือประชาชนทั่วไปเป็นผู้เสียหายประชาชนทั่วไปไม่ว่าจะเป็นผมไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่นับถือศาสนาพุทธ นะครับ สามารถที่จะไปแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ที่เกิดเหตุได้คือผู้กำกับ ที่ท้องที่ป่าติ้ว นะครับ เรื่องนี้เนี่ย สำนักกฎหมายทนายความของเราเนี่ยได้เตรียมการกันไว้แล้วนะครับ เตรียมการกันไว้แล้วว่าเราจะต้อง เอากฎหมายสองฉบับนี้เข้ามาดำเนินการเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนาและปกป้องสังคมของเรา แต่เมื่อพี่น้องชาวไทยในเขตพื้นที่ที่เกิดเหตุ คือท่านนายกสมาคมชาวจังหวัด ยโสธร นะกับน้องๆทนายความของพวกเราที่มีจิตใจ เคารพ ในพระรัตนตรัยเนี่ย นะออกมา โยนให้เจ้าหน้าที่ตำรวจและอัยการดูแลเรื่องนี้ สังคมก็เลย นะฮะมีความรู้สึก อบอุ่นและก็ขอบคุณการลุกขึ้นมาปกป้องตัวพวกเราเองสังคมพวกเราเองศาสนาพุทธของพวกเราเองนะครับ พี่น้องที่รักและเคารพครับ มาดูความผิดที่ นะครับ หมอปลาโดนเนี่ยถ้าตามกฎหมายจริงๆถ้าพฤติกรรมที่เขาเกิดที่เขากระทำขึ้นมาเนี่ย นะครับอยู่ประมาณ14 ปีนะครับ รับสารภาพเนี่ยอยู่7 ปี นะครับแต่ว่า เนื่องจากว่าความผิดต่อส่วนตัวได้รับการ อโหสิกรรมแล้วก็เหลือแต่เพียงความผิดที่ได้กระทำต่อแผ่นดินความผิดที่ได้กระทำต่อคณะสงฆ์และสังคม ความผิดที่ได้กระทำต่อคณะสงฆ์ นะฮะก็คือสร้างความเสียหายแก่สถาบันพระภิกษุสงฆ์และพระพุทธศาสนา ความผิดที่ได้กระทำต่อสังคมก็คือนำเข้าข้อมูลต่างๆที่เป็นเท็จที่ตัวเองสร้างขึ้นมา ให้สังคมเข้าใจผิด จากความจริง นะครับ ตอนนี้รวมกันอยู่ประมาณ6 ปีบวกลบคูณหารเนื่องจากจำเลยรับสารภาพอยู่ประมาณ3 ปี ใน3 ปีนี้ผู้พิพากษาสามารถที่จะรอลงอาญาหรือสั่งจำคุกได้ครับ เป็นดุลพินิจของศาล พี่น้องที่รักและเคารพครับ เพราะฉะนั้น เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ เอาละครับผลทางคดีจะออกมาอย่างไร ผมเองก็ขอส่งมอบกฎหมาย ให้พี่น้องชาวไทย นะครับได้รับรู้ร่วมกันในรายการของผม และขอฝากไว้ไปยังตำรวจท่าน ผู้กำกับสถานีตำรวจป่าติ้วเนี่ยห่างจากสำนักงานผมไปทางกรุงเทพมหานคร30 กิโลเมตรครับ มีโอกาสได้ฟังคลิปของผม ท่านอัยการศาล จังหวัดยโสธร รวมทั้งด้วยความเคารพท่านผู้พิพากษาศาลจังหวัดยโสธร ขอให้คิด ในการ ใช้ อำนาจในกระบวนการ ทางยุติธรรมของเรา นะครับผมฝากให้คิดสองเรื่องเท่านั้นแหละครับ เรื่องแรกก็คือ เรื่องของพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นศาสนาประจำชาติชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ย นะฮะเป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยมา ยาวนานมาก เป็นแหล่งรวมความสมัครสมานสามัคคีของคนทั้งชาติ เป็นแหล่งรวมความมั่นคงเอกภาพของชาติ เพราะฉะนั้นสถาบัน นะครับสงฆ์หรือสถาบันพระพุทธศาสนาเนี่ย นะจึงเป็นสถาบันที่เราจะต้อง นะครับให้การ คุ้มครองดูแลถึงแม้กฎหมายจะออก ให้การคุ้มครอง ในอัตราโทษที่ต่ำกว่ากฎหมายอาญาก็ตาม นะครับข้อที่สอง มาตรการในการคุ้มครองสังคมนี่แหละครับ สังคมประเทศไทยของเราเนี่ยใช้สื่อเนี่ย สร้างขาวให้เป็นดำ สร้างดำให้เป็นขาวสร้างถูกให้เป็นผิดสร้างผิดให้เป็นถูก สร้างคนที่ถูกกันให้แตกแยกกันอย่างมโหฬาร เพราะฉะนั้น สองเรื่องนี้เนี่ย เป็นเรื่องที่สำคัญที่ท่านจะต้องใช้ดุลพินิจในการดำเนินการกับกระบวนการครั้งนี้ และอดจะขอบคุณคุณ ศรีสุวรรณไม่ได้ ปกติในคุณศรีสุวรรณหลายเคสหลายกรณีตั้งตัวเป็นปฏิปักษ์ต่อความรู้สึกที่ดีของชาวพุทธนะครับ ในการร้องเรียนสารพัดจนจัดได้ว่าเป็นนักร้องของประเทศ วันนี้ด้วยความเคารพนะครับขอให้กำลังใจท่านผมในฐานะนักกฎหมายให้กำลังใจท่าน ในการที่จะไปดำเนินการกับเจ้าหน้าที่ของสำนักพระพุทธศาสนา ประจำจังหวัดยโสธร นะครับถ้าหากสามารถดำเนินการกับนายอำเภอได้ก็เอาเลยครับ เข้าไปร่วมกระบวนการที่ไม่ได้มีการตรวจสอบ ให้ดี นะครับว่าเป็นแก๊งปฏิบัติการโดยชอบด้วยกฎหมายแค่ไหนเพียงใด ได้นายอำเภออย่างนี้ได้สำนักพระพุทธศาสนาอย่างนี้ นอกจากปกป้องบ้านเมืองไม่ได้แล้วยังจะช่วยกันร่วมงานกับกระบวนการทำลายบ้านเมืองของเรา อันนี้เป็นการแสดงความคิดเห็นอย่างสุจริตของผมนะครับ ข้าราชการนี่เป็นหน่วยงานที่จะต้องมีการตรวจสอบ กินเงินภาษีประชาชน ตรวจสอบในเรื่องของคุณภาพอุดมการณ์คุณธรรมในการที่จะรับใช้บ้านเมือง นะครับ แม้เป็นเรื่องที่ผมคาดการไม่ถึงเลย ว่าจะมีคนนะครับมาร้องเรียน ให้ปปช.ตรวจสอบเรื่องการใช้อำนาจมิชอบ หรือการหย่อนประสิทธิภาพในการทำงาน นะครับ เอาละครับพี่น้องที่รักและเคารพครับ กรณีนี้เนี่ยเป็นกรณีที่ผมแลเห็นว่า บ้านเมืองของเรานั้น ถ้านักกฎหมายมีอยู่ทุก พื้นที่ทุกจังหวัด และนักกฎหมายของเราเนี่ย นะ มีการสนับสนุนจากประชาชน อย่างนี้แหละอย่างกรณีของ หลวงปู่แสงเนี่ย อาจจะมีหลวงพ่อหลวงตาพระภิกษุผู้ที่บวชใหม่ เยอะแยะมากมาย ที่เข้ามาในแผ่นดินไทย เมื่อมีเหตุขึ้นมาเรามาช่วยกันให้ความเป็นธรรมท่าน ปกป้องท่าน นะครับ ผมเชื่อมั่นว่า ศาสนาพุทธของเรานี่จะเข้มแข็งขึ้นมาได้ ในขณะที่ของเรากำลังอ่อนแออย่างมาก และโดนกระบวนการมากมายกำลังทำลาย เราจะไม่ปล่อยให้พระภิกษุสงฆ์ของเราเนี่ย โดนทำลาย นะในพระพุทธศาสนาของประเทศไทย เราต้องออกมาช่วยกัน อาชีพทนายความนี่เป็นอาชีพที่มีความสำคัญและจำเป็นมาก ในวันนี้ เพราะพระภิกษุของเราไม่รู้เรื่อง อย่าแต่ว่าพระภิกษุเลยครับสำนักพระพุทธศาสนาก็ยังไม่รู้เรื่องเห็นไหมครับ ตกเป็นเครื่องมือหรือตั้งใจเรายังไม่รู้นะครับ เพราะฉะนั้น เนื่องจากอาชีพทนายความของเราเนี่ยเป็นอาชีพที่ไม่ใช่ข้าราชการ เป็นอาชีพ อิสระ นะครับจำเป็นจะต้อง นะฮะ ใช้จ่ายในเรื่องของการขับเคลื่อน โครงการ ระดมทุนเพื่อจัดตั้งกองทุน สนับสนุนให้มีทนายความนักกฎหมายชาวพุทธทุกจังหวัดของผมเนี่ย จึงเป็นความจำเป็นถ้าเราทำได้จริงนะครับ เนื่องจากทนายความนี่เป็นอาชีพอิสระ ไม่มีใครที่จะไปบังคับบัญชาท่าน ให้ต้องทำงานโน่นทำงานนี่ได้เป็นความสมัครใจของท่าน นะฮะ จ้างท่านเท่าไหร่ มีค่าจ้างเป็นแสนเป็นล้านถ้าอาชีพนี้ท่านไม่พอใจทำ ก็ไม่ผิดกฎหมายนะครับเป็นอาชีพอิสระ นะฮะเพราะฉะนั้น เรามีคนที่มีจิตใจ นะครับ ในการที่จะปกป้องพระพุทธศาสนาอยู่แล้ว นะครับ หากเรามีการสนับสนุนจากชาวพุทธ นะครับในเรื่องของงบประมาณ ผมเชื่อมั่นว่าพระพุทธศาสนาของเราเนี่ยโครงการของเราที่เราได้เริ่มมาเนี่ย จะเป็นโครงการของประเทศไทยเป็นตัวอย่าง ในการคุ้มครองพระพุทธศาสนานะครับ พี่น้องที่รักและเคารพครับเพราะฉะนั้น วันนี้ยังต้องขอบคุณโครงการของเรายังต้องเดินหน้า นะครับเดินหน้าสำหรับการระดมเงินทุน เงินบาทไม่ใช่น้อยเงินร้อยก็ไม่ใช่มาก จากทุกท่านในบัญชีของเรา บัญชีตัวนี้แหละครับจะเป็นบัญชีที่ค่อยๆก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาเพื่อสนับสนุนทนายความนะครับประจำจังหวัดต่างๆถ้ากรณีมีนะครับการละเมิดการล่วงละเมิดหรือการทำลายล้างกลุ่มพระภิกษุสงฆ์กลุ่มพระพุทธศาสนาของพวกเรา362นะครับผมต้องพูดอีกครั้งหนึ่ง413 4940 362
ธนาคารกรุงเทพ
413 4940ธนาคารกรุงเทพครับ
ทนายโสนี้
นะทนายสนธิสุวรรณีเบอร์โทรผม098 555 7255พระภิกษุท่านใดองค์ใดสถานที่ปฏิบัติธรรมที่ไหนที่มีปัญหาต้องการเราให้เรามาช่วยเหลือโทรมาได้เลยนะครับ นะนี่ก็พระภิกษุจากใต้จะมาเยี่ยมสำนักงาน นะครับ สององค์ก็นิมนต์กราบอาราธนานิมนต์เลยนะครับเพราะเป็นความตั้งใจของเราและเครือข่ายนักกฎหมายที่มีอยู่และพี่น้องที่มีอยู่ในเครือข่ายของเรา เครือข่ายของเราที่มีอยู่ทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคตะวันออก นะครับตอนนี้เนี่ย ได้ถักทอกันขึ้นมาผ่านรายการของผมเอง นะครับในการที่จะระดมเงินให้เกิดเป็นกำลังในการสนับสนุนนักกฎหมายเพื่อคุ้มครองพระพุทธศาสนาของพวกเรา พี่น้องที่รักและเคารพครับ เมื่อเรามีทนายความประจำจังหวัดได้แล้ว เราจะต้องผลักดันทนายความของเรานี่แหละครับให้เป็นคณะกรรมการ เป็นนายกสมาคมคุ้มครองพระพุทธศาสนา ทุกจังหวัดครับ แล้ววันนั้นเป็นถือว่าเป็นวันที่เราเดินไปสู่เป้าหมายแล้ว เป้าหมายก็คือวันที่เราได้รับการคุ้มครองพระพุทธศาสนามีบุคลากรมีองค์กรคุ้มครองพระพุทธศาสนา ทั้งกฎหมายและองค์คาพยพทางสังคมไว้เรียบร้อยครับนั่นคือเราจบภารกิจ เพราะฉะนั้น เรามาร่วมด้วยช่วยกันเรื่องนี้นะครับ เราพี่น้องที่รักและเคารพครับ เรื่องกระบวนการหมอปลา นะฮะ และการ สร้าง วิกฤตการณ์ สร้างโอกาสเนี้ยเปลี่ยนวิกฤตการณ์เป็นโอกาสในการสร้าง ความเข้มแข็งให้ชาวพุทธ เสนอโดยผมก็จะขอยุติเอาเองแค่นี้ นะครับ และก็ขอฝากก่อนที่จะอำลาผู้ฟังรายการขอฝากไปไว้เรื่องการเลือกตั้ง ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร การเลือกตั้งกรุงเทพผู้ว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยตอนนี้ ขออนุญาตฟันธงเลยนะครับว่ามี3ท่านเท่านั้นแหละครับ ที่เราสามารถที่จะฝากความปลอดภัยไว้ สำหรับการเลือกตั้งคือ1คุณวิโรจน์ ลักขณานิสร 2คุณชัชชาติ3คุณรสนาครับ ผมฝากเอาไว้ให้พี่น้องชาวกรุงเทพมหานครเพราะกรุงเทพมหานครก็คือเมืองหลวงของทุกคนในประเทศไทยฟังรายการของผม เข้าคูหาพิจารณา3คนนี้ครับ3คนนี้จากการได้ตรวจสอบไม่ประวัติจากการตรวจสอบวิสัยทัศน์นะครับณวันนี้ เป็นบุคคลที่จะสร้างความปลอดภัยและก็ความเจริญและก็ความเท่าเทียมให้เกิดขึ้นในพื้นที่ บ้านของเราคือกรุงเทพมหานครทนายโสนสุวรรณีฝากไปยังน้องๆเพื่อนๆนะครับที่เป็นนักกฎหมายที่เป็นนักธุรกิจ นะครับรวมทั้งพ่อค้าแม่ค้าที่กรุงเทพมหานครนะครับร่วมกันพิจารณา3คนนี้เท่านั้นครับเรามีทางเลือกแค่นั้น รายการผมเองก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับและค่อยพบกันในโอกาสหน้าในเรื่องของการ ซักฟอกรัฐบาลต่อไปในสำหรับการพิจารณาอนาคตของชาวพุทธของเราก็ขอถือโอกาสไว้เพียงแค่นี้ขอกราบสวัสดีครับ